สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไปที่เขา
เฮาและฝากความเพิ่น เฮาว่า สี่โมงครึ่งสี่โมงล้อเลื่อนเฮาว่าบอกเด้อบอกยายหน่อยเตรียมพร้อมเฮาว่า
บอกเจ้าว่าเตรียมสู้ มันไม่เข้าขาขาทุ่มเขาว่า
จะถึกได้มื้อนี้นะ
มันถือมันยา
อันนี้เด้อ
ขาทุกวันนะเจ้าน่ะ สะดุ้งเขาขาดเลย
เขาเตรียมการไว้เลยจนอัดคลิปไปหลายเทื่อเลย
ไม่น้ำมันก็ น้ำมันกลับเป็นขุ่นๆเป็นนิ่งๆขุ่นๆ
ไม่รู้เลยฉันยังไม่เห็นน้ำ
น่ะ มันทรงคือเลยเฮ้ย
เจ้า
มานให้ในเด้ออันญาหน้าหมื่นเอ้ยเจ้าที่เจ้าท่านเลย
กลางข้าวกลาง
ทีมงานทีมงาน เตรียมพร้อมทีมงานเตรียมพร้อม
ทีมงานเดี๋ยวเปลี่ยนขาจะดุงก่อนเขาบ่มา
อ่ะอาศัยของเขาอีกแหละ
เบิ่งขาสะดุ้งโลดพี่น้องเอ้ยผู้น่ะหืมสิได้เป็นเอาเปมานอนอยู่นี่แต่เฝ้าป่าย่ามป่าขึ้น
ว่าจักโซ่เขาเรียกว่าเปียกโซ่ เขาเจ้าว่าขนาดเขาเจ้าหกโซ่
เฮ้ย ฟังหน่อยเด้อเถื่อเขามาเทขี้ดิน มันเบรกตลอดดอกมันเป็นทางเข้าทางรอออกนะฮะนะ
แล้วผมตันนะเจ๊เลยรถออกแบบ
โอ้กะซีบูหูจักความปะนั้นเนาะ มาได้พี่น้องเอ้ยบอลตวมเตรียมตวมเตรียมอยู่สิเข้าอยู่บ่เนาะมื้อนี้มาหลุนกับไปแอมเด้อจ้ะ ไปแอมกำลังจุ่มไว้ อืมมันยังลอยมาเนาะบัดนี้ โอ้ย <laughs> มีแต่ขยะเฮ้ยเอ้ย อือหือพี่น้องคักแท้พี่น้องคือคักแท้โอ้ยสาธุเด้อ ให้โชคให้หมานเด้อมื้อนี้เด้อเจ้าที่เจ้าทานเอ้ยทานให้ลูกให้หลานเด้อมื้อนี้เด้อ ก่อนสิค่ำสิมืดแหน่เด้อ เบิ่งกันไปยาวๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อป้าแอมน่ะมีความรู้สึกว่าปลาสิถูกมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย เส้นป้าแอมมันว่าปลาสิถูกพี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตลอดมาเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแอมกดติดตามป้าแอมแหน่เด้อค่ะเด้อ
กระเป๋า พี่น้อง <laughs> ป่าปลากระเป๋า น่ารักอะไร
นั่นคักอยู่เดะเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ โอ้ย ป้าแอมบ่เมื่อยเดะคันถูกส่ำนี้นะ อืม ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งก็เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็มาใหม่ หลายกว่าเก่า <laughs> สิเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อจ้ะ เฮ้อ ยิบยิบยับยับแท้พี่น้อง โอ้ เข้าท่าเข้าท่า ตาฮักตาแพงนะแม่ โอ๊ย หลุดซ้ำตัวหนึ่ง โอ๊ย สะดุ้งขาดพี่น้องเอ้ย ขาดก็ขาดแท้ๆสะดุ้งป้าแอมนี่ก็ได้ เบิดห้าด่างแล้วตั้งแต่ลงมาตึกรอบใหม่นี่พี่น้องเอ้ย จักคุ้มบ่คุ้ม เที่ยวแต่ทิ่มสะดุ้ง ขาก็หักหลายเทื่อหลายขาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย แต่มันก็มักเนาะพี่น้องเนาะ ไผบ่มักบ่เข้าใจดอกพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องแม่นบ่ มีพี่น้องที่มักคือป้าแอมนี่หลายคนอยู่นี่ ป้าแอมก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้ป้าแอมเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ ซอยหยูซอยดันซอยเบิ่งคลิปให้ป้าแอมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
เลยเนาะ
สิเข้าบ่น้อบาดนี้ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเป็นตาเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ คักๆพี่น้องคักๆ
หึ ฮะ มาได้ สิคำสิมืดได้ สองโตเต้นเอาว่าสั่น เฉพาะเต้นนะเฮ้ยเอ้ย ปลาซิว ปลาซิวก็เลยเต้นปลาซิวใหญ่ โตก็บ่โตเนาะหน่อย บาดละโตสองโตยังพอได้เก็บเนาะ สามโต <laughs> นะมาทันละมาทันละมา
เราบ่ใส่หัวจักเทื่อนะ เออ เป็นตะแพงเนาะเฮ้ย โอ้ก็สิโพดดอกเฮ้ย บ่แฮงก็สิกินได้อยู่บ่เฮาบ่ก็ได้
แม่นป่านนี้บ่สามารถ
ปลางามงามพี่น้องเนี่ยหั้นน่ะ ใสสวยๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ยตาคักอีหลีอันนี้นะ เป็นตาปลาสิถูกอยู่เดะพี่น้องมื้อนี้นะ ป้าแอมหมายถึงอันถูกแบบเป็นหมู่ใหญ่ๆน่ะนะพี่น้องบ่แม่นว่าถูกเทื่อละโตสองโตแนวนี้เด้อจ้ะเด้อถูกเป็นหมู่ตัวใหญ่ๆนะจ้ะ โอ้ยปลาอัน อันนี้พี่น้อง อื้อตาฮักแท้บัดนี้ อื้อมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยตาฮักตาแพงแท้บัดนี้ แนวนี้แหน่แม่เฮ้ย <laughs> กำลังมากำลังมา ได้ตัวหนึ่งพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่บาดนี้ ตัวใหญ่งามงาม นั่นตาฮักแท้พี่น้องเอ้ยบัดนี้สามสี่ตัวห้าตัว ตัวกำลังงามเลยพี่น้องพู้นน่ะ เห็นอยู่บ่จ้า งามงามพี่น้องงามงามโอ้ คักแล้วคักแล้ว กำลังมาจ้ากำลังมา เขาสิให้อีแม่ลง อ้าวมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว เข้ายามมื้อแลงบ่พี่น้อง อืม เฮ้ยเฮ้ยแม่นหยังเฮ้ยแม่นหยังเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คันเป็นแนวนี้นั่นถูกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ รอชมเด้อจ้ะมืดจักหน่อยแต่ป้าแอมสิพยายามให้เห็นชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อสิเอามาใกล้ๆกล้องเด้อจ้ะเด้อ
ฮอดพี่แล้วฮอดพี่แล้ว
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยพุ่นปลาป้าแอมนั่นคักบ่พี่น้องพุ่นน่ะอู้ยอ่อนซ้อนบ่พี่น้องอ่อนซ้อนบ่ กดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแอมแหน่เด้อค่ะพี่น้อง บาทหนึ่งเด้อในโทรศัพท์นี่มันอยากมืดพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าตัวความจริงแล้วนั้นบ่ได้มืดเด้อพี่น้อง มายกเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องมาอยู่พี่น้องมาอยู่ ได้สี่ห้าตัวพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องอื้อ งามคักเด้อจ้ะพี่น้องเด้อบ่เมื่อยเด้อจ้ะแบบนี้ <laughs> ได้ส่ำนี้ก็บ่เมื่อยแหละค่ะ เริ่มมืดแรงแล้วพี่น้องแนะนำให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในร่มเด้อจ้ะเด้อในห้องในร่มเด้อจ้ะอย่าเบิ่งกลางแจ้งเด้อมันสิบ่เห็นเด้อป้าแอมยกนี่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่บ่น้อปลาป้าแอมเต้นโคบๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลาย
พี่น้องเอ้ย
แนะนำให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในร่มเด้อจ้ะเด้อป้าแอมก็สิพยายามเอามาใส่ใกล้ๆกล้องนี่ล่ะจ้าย้านพี่น้องบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ มันเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วนี่ค่ะ พี่น้องคือสิเริ่มบ่เห็นหุ่งแล้วล่ะเดี๋ยวป้าแอมสิเซาถ่ายเนาะจ้ะเนาะสิยกอย่างเดียวเด้อจ้ะบัดนี้เพราะว่าถ่ายไปมันก็บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ นี่มันถูกพี่น้องก็บ่เห็นเบิ่งแหน่พี่เนี่ยเต้นดุงๆเด้งๆอยู่พี่น้องก็สิบ่เห็นเด้อค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็เมือเบิ่งปลาอยู่เรือนเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันเห็นแต่ปลาขาวแมบๆอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวป้าแอมสิเซาถ่ายก่อนเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งปลาอยู่เรือนเอาเนาะจ้ะเนาะ ฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ะ บัดนี้มาเบิ่งปลาป้าแอมเด้อ นี่ของป้าแอม อันนี้นะของป้าแอมเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเบิ่งของน้าเนยโฮมกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง
ไปเอิญไป
ยกคราวเดียวหนึ่งพี่น้องนะ
เอิญยายแพง เอิญยายแพงอะ
มันเข้าคราวเดียวปลานะพี่น้องเอ้ย แล้วแต่สิถูกช่วงมันเด้อจ้ะ
ของเฮาเบิ่งคักๆแล้วมันเหลือในกี่มัน
มาดูของน้าเนยบัดนี้ สองเอ้ยน้องโฮมกัน
อืมของน้าเนยอันนี้
<laughs> ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่แล้วอยู่ว่าสองคนนี่
บ่แม่นสองสามโลพู้นบ่นี่
นะนะยังนะ
คักเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่ย้านน่ะยังสิบ่มาแหล้วจ้ะ อันนี้ผัดย้านเนาะจ้ะเนาะ มันบ่แม่นถิ่นเราเนาะ บ่แม่นบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ป้าแอมเด้อจ้า